สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ เป็นคลิปสำหรับการสดุดีน้องแนทนะครับ นัทยาหรือเราเรียกว่าน้องแนทนะครับ เพราะว่า เอ็น เอ ที อ่านว่าแนท ตัวนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นตัวละครที่เรียกว่าติด top ของ mage เลยครับ คือถ้า top mage ในความคิดป๋าสมัยก่อนคือมักกังก้ากับคิซี่ฮะ น้องคนนี้ครับติดแน่นอนฮะ มันคือที่น่าจะตบคิซี่ได้แบบหน้าหันทีเดียวครับทำไม ก่อนอื่นเลยเขาบอกก่อนนะครับว่า ตัวนี้ครับมันคือบาซูก้าครับ เป็นปืนใหญ่ของทีมฮะ ถ้าเกิด team fight ล้วงตัวนี้ไม่ได้แล้วให้มันยิง ulti ใส่ได้นะฮะ ละลายยกทีมก็ผมขอเตือนเลยนะฮะตัวนี้ ดังนั้นคนเล่นตัวนี้ต้องใช้ฝีมือพอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละ skill นะฮะท่าแรกครับ Cursed Flame เมื่อใช้ skill สร้างเสียหายเวทเพิ่มขึ้นแก่ศัตรูซ้อนทับสูงสุด สิบ ครั้ง ก็คือว่าเมื่อใช้ skill ครับ อันไหนก็ตามเนี่ย เวทที่โดนจะแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ แล้วก็ท่าที่สองครับ Arcane Spirit เรียกวิญญาณมาห้าดวงพุ่งใส่ศัตรูครับ ดอกแรกอะถ้าโดนคนเดียวอะคิด สองร้อยสิบห้า แต่ถ้าเกิดโดนเป้าเดิมซ้ำๆฮะมันจะ เบาลงคือสร้างความเสียหายได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณดอกละเออหกสิบ แต่ หกสิบ คูณ สี่ ก็ สองร้อยสี่สิบ บวกกับดอกแรกอีก สองร้อย ก็ เกือบ ห้าร้อย ครับอ่วมอยู่นะ ถัดไปครับ Arcane Nova ผมอันนี้แบบยิงปุ๊บเป็นก้อนกลมโดนศัตรูเป้าแรกจะ stun แล้วจะมีลูกกลมไหลขยายใหญ่ขึ้น ใครโดนจะติด slow ซึ่งใน teamfight ครับถ้าเกิดว่า เรายิงใส่ตัวแท้งเขาได้เนี่ยปุ้ง มันจะไม่จบแค่นั้นนะมันจะไหลไปหาตัวด้านหลังเขาได้ด้วย เลยเป็นท่าอันตรายของของ น้องแนทอีกท่าหนึ่ง ส่วนครับ ulti คือ น้องแนทเนี่ย ulti คือใช้ชัดเจนที่สุดครับ มันยิงออกไปครับทำความเสียเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุก ศูนย์จุดสาม วินาที และน้องแนทจะได้รับโล่ ห้าร้อย หน่วย พร้อมต้านทานสถานะ ก็คือว่า มันจะไม่โดน stun นะครับ คือมันไม่โดนสถานะ ไม่โดน slow ไม่โดน stun แต่โดนยกเหมือนจะลอยอยู่นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าถ้ามันอยู่แนวหลังไม่โดนล้วง แล้วกดท่าสามท่านี้ได้ครับ แล้วท่าที่ถ้าเกิดยิงโดนเต็มๆเนี่ยแทงละลายนะครับ คือ mage ที่ฆ่าแทงได้ที่สุดตอนนี้ครับ ยกให้น้องแนทเลยครับ ถ้าแทงยังตายแล้ว carry กับ เออ mage ไฟทีมตรงข้ามจะเหลืออะไรฮะ ดังนั้นเนี่ยสรุปนะครับน้องแนทเนี่ยควรซื้ออย่างยิ่งครับ ข้อเสียเดียวที่ผมค้นพบคือว่า ulti ตัวเนี้ย ต้องการฝีมือคนเล่นพอสมควรครับ มากเลยแหละ ผมเล่นนะผมยัง คือถ้าเกิดองศาผิดนิดเดียวฮะ กว่าจะปาดกลับมาได้เนี่ย มันไกลแล้วมันยาว ดังนั้นถ้าเกิดคุมสติดีๆตัวนี้สติอยู่ที่คนเล่นเลยนะตัวนี้เนี่ย ถ้าคนเล่นเก่งคุมสติดี แล้วเพื่อนรวบ จับให้ได้สวยเนี่ยยิงอัดเข้าหน้าเนี่ยโคตรแรงครับเก่งมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนทำได้ไม่ดี ตัวนี้ก็ยังไม่แสดงประสิทธิภาพได้ไม่ดีนะฮะ เป็นตัวที่เก่งด้วยตัวของมันเองเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอแค่เพื่อนคุมแนวหน้าให้ได้ อย่าให้เราโดนล้วง และได้ยิง ulti มันคือที่สุดของที่สุดแล้วครับตัวนี้ โอเค ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน ไว้เดี๋ยวทำคลิปเทคนิคการเล่นให้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้มันสุดๆแล้วจริงๆฮะ ติด top สาม mage ที่ดีที่สุดในความคิดป๋าลักเลยครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ